พ่อแม่พี่น้องจ๋ามื้อนี้มากินข้าวแลงกันเนาะจ้ะเนาะน้องเกดสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้ได้หยังกินลูกขนมเส้นนะจ๊ะพี่น้องจ๋า
แกงไก่
ขนมเส้นอบแห้งแล้วก็แกงแดงไก่นะจ๊ะ ไก่บ้านนะจ๊ะเนาะไก่บ้าน ร้อนฮ้อนๆเลยเพิ่งแกงแล้วเนาะจ๊ะเนาะ อันนี้ก็อาหารเด็กอาหารเด็กหน่อย <laughs> มาแล้วจ้าพี่น้องจ๋ามาตั้งกล่องกินกันเนาะจ้า มาเด้อจ้าพี่น้องจ๋า <laughs> เห็นบ่นี่ ไก่บ้านนะจ๊ะน้องไก่บ้านเลี้ยงเอง ปลอดสารพิษ บ่มีสารพิษนะจ๊ะเนาะ นิสัยบ่ดีเลยนกอะหายไปตลอดเลยเนาะจ๊ะ
มาครับทำอะไรครับมากินกุ้งแล้ว
หายไปตลอดเลย
มา
บ่หายจังได้พี่น้องว่าโทรศัพท์อยู่แต่กับบักหลาเนาะจ้ะ
มากินกุ้งแล้ว
โทรศัพท์เอื้อยพังแล้วบักหลาบ่มี YouTube มึง บ่มีการ์ตูนมึงก็เลยเบิ่งแต่เครื่องนก นกก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่าเอามาถ่ายคลิปบักหลากะห้อง
ใส่อะไรเก็ต ใส่อะไรให้ไปดูดิ
มีมื้อนี้แหละได้ถ่ายเนาะเกดเนาะ เพราะว่าบักหลาเอาโทรศัพท์เอื้อย เอานมที่ลาด พังจ้อย เติมพริกป่นก่อน
กินกุ้งแล้วครับอืม อะกินข้าว
เอาพริกป่นมาเกด
ข้าวกับกุ้งอะ อืม
น้องเกดต้องกินของระมัดระวังเพราะว่าแพ้ตลอดเวลาเลยตอนเนี้ย แพ้แล้วก็ขึ้นผื่น
แมว
เป็นโรคแมวไปแล้วน้องเกดอะ เอาอะไรของแม่จ๋ามาเล่น เอาอะไรของแม่จ๋ามาเล่น
ใส่น้ำปลาไปนี่นะ
ใส่ไปแล้วเหรอ
อืม ตีไปแล้ว
เผ็ดใส่ได้
เผ็ดเนาะ ดูอย่างเดียว
น้องอายอย่าลื้อของสิครับ ไก่
เผ็ด
อร่อย ไก่
ใส่ไม่หมดเหรอ
เติมพริกใบเกต
แกงใส่ไม่หมดเหรอ
ถ้าใส่หมดกินไม่ได้เลย เผ็ดมาก
เนื้อน้ำปลาไปอร่อยเลย
เนาะ แกงกะทิไก่บ้าน หรือว่าแกงแดง
มีข้าวแล้ว อืม อืม กินกุ้งหน่อยกินกุ้งหน่อยกินกุ้งหน่อย
อะไร
อืม
อืม
เข้าห้องก่อน
อร่อยนะกินเนาะ ไม่กินกุ้งอ่ะ
อย่าทำให้
แต่ทำพี่เกณฑ์ไม่เอาครับ
อืม กินข้าวหน่อย กุ้งเนอะอืม
ไม่เอากระดูกใส่นะ
ได้สิโดน
อืม ครับ กุ้ง
โทรศัพท์อยู่กับบักหลาตลอดเวลาเลยถ่ายยาก ถ่ายคลิปยาก
มา
น้องอายาทำแม่จ๋าสิ
อร่อยมาก
นมนมเย็นนะ
ออกมาเร็ว
อืมกินข้าวก่อน
เอาให้พี่เดินมาครับ
ดูอันนี้หน่อยดิดูอันนี้หน่อยแม่
อ๋อ อืม
ง่ายทำแล้ว
กินข้าว กุ้งนะ
ที่ดูแต่น้องบีมใช่ไหมวะ
อืม
น้ำจีนอร่อย เหนียวนุ่ม อยากยำใดก็แช่น้ำไว้
แม่ไหนไปมา
แช่
เป็นน้ำผมเลย
จะดูจากพันจากหมื่น เหลือเท่าไหร่
ไม่ใช่ปัญหา เราอย่ายอมแพ้ ก็เหมือนเราทำชัยชนะ กว่าเราจะผ่านแล้วไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ เราต้องสแกนหน้าไม่กี่รอบ บ่ต้องไปเฮ็ดธนาคารดอกผู้ใดที่ยังบ่ผ่านชัยชนะเนาะ เสี่ยงติดโควิด เพราะว่าคนมันแออัดหลายจักผู้ใดต่อผู้ใด มาจากไหนนะก็บ่รู้ ให้สแกนหน้า ให้เฮ็ดตลอดอะคือแบบ พยายามเฮ็ดอะมันจะเป็นช่วงจังหวะ ถ้าเกิดตรงจังหวะว่างอะมันก็จะได้ ผ่านถ้าว่าตรงจังหวะที่เขากำลังใช้งานกันหลายๆมันบ่ผ่านดอก ต้องพยายามเฮ็ด ที่แรกของนกก็บ่ผ่านกว่าสิผ่านเกือบ20รอบมั้ง ผลสุดท้ายก็ชัยชนะ <laughs> อืมเนาะ
โอ้โห
ยุงเยอะ
ว่ามันบัง
โอ้
มองไม่เห็น
อืม
โทรศัพท์คือบ่ว่างอะอยู่กับบักหลาตลอดเวลา
กุ้ง กุ้ง
คือว่างแล้วก็เป็นช่วงที่บักหลาหลับมันก็เป็นช่วงที่นกต้องไปเฮ็ดงาน เขากินหัวมัน นะ
อืมยุง
ครับ
ยุงกัดแล้วมั้ง
เอาละจ้ะพี่น้องจ๋าคลิปนี้น้องก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้นกกับน้องเกดแน่นะจ๊ะพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะเนาะบ๊ายบายนะจ๊ะ
บ๊ายบายค่ะ